ประสิทธิภาพที่ด้อยประสิทธิภาพ เพราะว่าถ้าเดินขุนหลบจะโดนกิน สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามเพจฆราวาสผู้ใฝ่รู้ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมมีตัวอย่างกลางกระดานมาฝากนะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีการคิดกันวิธีการมองนะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเครดิตจากช่อง Red Ghost Stock Fit เลยนะ อันนี้คือผมไปนั่งดูคลิปเขามาแล้วผมไปเห็นช็อตจังหวะการเดินที่ผมว่าเราเอามาอธิบายได้อะผมว่ามันเป็นช็อตที่ดีมากๆนะครับ ก่อนเราจะไปวางแผนเนี่ยเราก็ต้องมาดูกองกำลังก่อนใช่ไหมกองกำลังของสีขาวแน่นอนมันเป็นต่ออยู่แล้วครับมันเป็นต่อทั้งพื้นที่ในการเล่นแล้วก็เป็นต่อทั้งตัวหมากนะครับเทคนิคที่ผมจะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่เรียกว่างูรัดเขียด เทคนิคงูรัดเขียดมันจะมีความแตกต่างจากนักหมากรุกที่เดินสไตล์แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมอาจารย์นกกระจิบอาจารย์หนูทองอาจารย์หนูเทพพวกนี้เขาจะชอบเดินหมากโล่งๆแล้วก็ตีแบบโล่งๆแต่มันจะมีนักหมากรุกประเภทหนึ่งที่จะชอบบีบหมากนะครับพวกอาจารย์บอลวโรจน์นะครับอาจารย์ป่อง อาจารย์สืบอย่างเงี้ยพวกนี้เขาจะชอบบีบหมากซึ่งวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือวิธีการบีบหมากมันเป็นเทคนิคขั้นสูงนะก่อนเราจะไปวางแผนแน่นอนครับพื้นที่ในการเล่นตัวหมากเราเป็นต่อละในตาเดินเนี้ยมันเป็นตาเดินของฝ่ายสีแดงคือสีแดงเนี่ยมันโดนบีบเยอะมากนะเบี้ยสูงสองจุดสะกดสองที่ม้าสีแดงเนี่ยขยับแทบไม่ได้เลยมันทำให้เรือเนี่ยมันไม่เชื่อมถึงกันเพราะงั้นเนี่ยตาเดินต่อไปเนี่ยสีแดงก็เลยทำการถอยเม็ดอันนี้คือผมล้อมาจากบันทึกเกมจริงนะที่คุณจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอถึงจุดเนี้ยสีแดงถอยเม็ดเสร็จคือสีแดงอ่านแล้วว่าถ้าเรือลุก ตุ้มตรงเนี้ยเขาเอาม้าปิดได้หรือเอาเม็ดปิดก็ได้นะครับคือเขาต้องการที่จะเดินม้าแล้วแล้วในตาเดินต่อไปเขาจะได้เดินเม็ดอะไรทำนองนี้จะได้เอาเรือออกมาเล่นก็รู้แหละสีแดงก็เป็นรองแต่ว่า เขาก็พยายามสู้อ่ะเข้าใจจุดนี้ใช่ไหมแต่วิธีการเดินที่เราจะบีบให้เขา เข้าจุดได้มากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือเรือถ้าเกิดว่าทุกอย่างเปิดมันเชื่อมถึงกันถูกต้องไหมครับ ตอนนี้ไอเดียก็คือเราเดินม้าไปไล่เรือก่อนอันนี้ที่ผมเห็นสต็อกฟิตมันเดินนะ คือเนี้ยเดินม้าไปไล่เรือก่อน คือมันไม่เหมือนกันนะระหว่างเรือลุกกับเดินม้าไล่เรือคือเดินม้าไล่เรือสิ่งที่มันทำได้คือมันการันตีแน่นอนว่าเรือของสีแดงมันต้องทำไงฮะ มันต้องขยับเพราะนั้นมันไม่ขยับมันตายครับมันตายแน่นอน มันต้องขยับครับ คือถ้าไม่ขยับเนี่ยตายเสร็จอันนี้เราไม่อ่านแล้วเพราะว่าขาวมันเป็นต่อมากยิ่งขึ้นแล้ว อ่าพอขยับเสร็จโดนแล้วโดนลุก ตุ้มนะครับจังหวะนี้มันทำให้ความสัมพันธ์ของเรือกับตัวหมากอื่นๆนะมันมันไม่เชื่อมโยงกันมันทำให้เรือตัวนี้อยู่ใน ประสิทธิภาพที่ด้อยประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าเดินขุนหลบจะโดนกินเรือฟรี แต่ถ้าเกิดว่าเดินตัวหมากตัวอื่นปิดนะครับ มันก็จะทำให้เรือเป็นไงฮะไม่มีประสิทธิภาพเพราะเรือลำนี้เนี่ยเลือกเดินได้แค่ สองตาเดินเอง เรือถ้าอยู่ตรงกลางกระดานเดินได้กี่ช่องครับสิบสี่ช่องแต่พออยู่ตรงเนี้ยเดินแค่สองช่องเดินได้จริงๆช่องเดียวนะครับประสิทธิภาพของเรือเนี่ยมันบางทีมันน้อยกว่าเบี้ยซะอีก ประมาณนั้นนะครับเพราะเบี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันยังกิน ยังกินออกมาได้สองช่องแบบเนี้ย ก็เรือเดินได้ช่องเดียว อันนี้คือเรือแบบหมดค่ามากนะครับแต่ถ้ารูปเมื่อกี้เราตัดสินใจว่าเราเราบอกเราไม่เดินม้าเราลุกไปก่อน เข้าม้าปิดเราอาจจะโยนม้าเข้าไปตำแหน่งนี้เขาอาจจะหลบเรือได้ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเรือกับกับเรือด้วยกันเองในอนาคตที่เขาเปิดเม็ดขึ้นมามันยังเชื่อมกันอยู่นึกออกไหมฮะ แต่พอมันเป็นรูปนี้เรายกม้าไปก่อนมันไม่เหมือนกัน เนี่ยเราก็ลุกเข้าไปทีหนึ่ง คือการที่เราลุกเนี่ยไอเดียก็คือว่าเราจะไปกินเรือเขาฟรีนะครับถ้าเกิดว่าเขาถอยขุนหลบ ซึ่งในตำแหน่งนี้มันก็จะมีเม็ดกับม้านะซึ่งในเกมจริงเนี่ยเขาใช้ ม้าเนี่ยมา ปิดไว้นะครับนั่นหมายความว่าพอใช้ม้ามาปิดไว้เนี่ย หมากฝ่ายขาวมีจังหวะจู่โจมเพิ่มก็คือตัวนี้ ม้าไปลงอีกหนึ่งตัว คือไปกดเกาะกลุ่ม กดแล้วก็กดดันฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งถ้าหมากฝ่ายสีแดงหลบขุน จะโดนกิน นะครับเป็นการกินแบบ ลูกคาดกินเรือด้วยเป็นการกินแบบลูกคาดกินเรือนะครับ ซึ่งถามว่าหมากฝ่ายสี สีขาวจะไปกินเรือหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่า อ่าคือเรือด้านหลังสีขาวมันก็ขาดอยู่ นะครับแต่มันมีได้กินฟรีแน่นอนจังหวะเนี้ย คือเป็นจังหวะที่ได้กินฟรีครับเสียม้าตัวหนึ่งได้ม้ากับเม็ดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะเพราะงั้นในเกมจริงเนี่ย เขาถอยขุนลงมา เขาถอยขุนมาลักษณะนี้นะครับ หมากฝ่ายขาวเดินตาไหนต่อรู้ไหม นี่ครับเขาเดินตานี้เพราะว่าอะไรเขาถึงรู้ว่า เขาเดินเม็ดเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นการบุกจากสี่ทิศทางทิศทางแรกบุกด้วยม้าทิศทางสองบุกด้วยม้าทางด้านขวามือทิศทางสามบุกด้วยเรือทิศทางสี่ จะบุกด้วยเรืออีกหนึ่งลำ เพราะในตอนนี้คือหมากฝ่ายแดงเนี่ยเดินอะไรแทบไม่ได้เลยเดินติดหมดเลยนะครับขั้นจะเดินม้านะครับไปกินเบี้ยก็โดนเรือ กินฟรี เนี่ยโดนเรือขาวกินเรือฟรีอีก เดือดร้อนไหมฮะเดือดร้อนนะฮะ จังหวะนี้คือเดินอะไรแทบไม่ได้กระดิกอะไรแทบแทบจะไม่ออกเลยนะครับพอเดินเม็ดเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าในเกมจริงเขา เขาเดินตัวไหนนะน่าจะเป็น เรือกินเบี้ยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวขอดูสักครู่หนึ่งนะครับ อ๋อในเกมจริงเขาเดินตัวนี้ เขาเดินเรือย่อมาจับม้าเพราะว่าเรือลำนี้มันเป็นจุดอ่อนอยู่มันขาดนะครับ ที่หมากฝ่ายขาวมั่นใจเพราะว่าเรือสีแดงขาดอยู่ นะครับมั่นใจบุกเข้ามาเนี่ยพอพอเดินเรือเข้ามาให้เม็ดผูกเสร็จเนี่ยขาวบุกต่อด้วยเรือตัวนี้มันเป็นการบุกจากสี่ทิศทาง เป็นการโจมตีที่ประสานงานกันได้รุนแรงมากอันนี้คือการประสานงานกันระหว่างม้ากับเรือนะครับเรือสองลำด้วยทั้งกดทั้งขยี้บี้สุดๆนะครับทั้งมีเบี้ยสูงมีอะไรก็ไม่รู้ถึงแม้ว่าเบี้ยจะกินฟรีได้แต่ มันผิดกติกาอยู่ครับ เรือมัน จู่โจมขุนอยู่ ซึ่งจังหวะเนี้ยคุณคิดดูถ้าคุณเป็นสีแดงคุณจะเดินอะไรคือสีแดงเดินอะไรไม่ได้เลยนะคือสีแดงมันติดหมดเลยคือมันเดินยากครับ คือมาเดินเบี้ยเดี๋ยวนี้ก็ล็อกละ สีแดงก็ต้องเดินตาต่อไปนะครับครั้นจะไปเดินขุน ก็โดนกินฟรีหมด ใช่ไหม โดนม้ากินฟรีหมด นะครับหรือไปเดินเลยเดียเดินโคนไหม เดินโคนนะครับตำแหน่งนี้ก็โดนกินฟรีไม่ได้ครับเดินโคนมานี่ก็กิน ในเกมจริงเนี่ยเขาตัดสินใจใช้ อ๋อเขาตัดสินใจใช้เดินเบี้ยก่อนอ่ะในเกมจริงเขาเดินเบี้ยก่อน ซึ่งหมากฝ่ายขาวเนี่ยอันนี้เขาไม่เดินเบี้ยขัดนะแต่เขาเดินเบี้ยจะไปหงายก็ถือว่า make sense นะเพราะว่าเดินเบี้ยมาก็ไม่มีประโยชน์นะเราเรากินฟรีได้ ก็เดินเบี้ยไปหงายน่าจะดีกว่าซึ่งตำแหน่งเนี้ยหมากฝ่ายแดงก็ใช้เรือตัดม้านะพอเรือตัดม้าเสร็จก็กินหงาย คือตรงนี้ก็ไม่ต้องอ่านอะไรมากแล้วเพราะว่าคือหมากมันเป็นต่อหมดแล้วแต่สิ่งที่จะพูดให้ฟังก็คือว่า จุดเนี้ยกว่าจะบีบหมากมาให้ ให้มันเซตตรงแบบนี้ได้สิ่งแรกคือเราต้องทำให้ตัวความสัมพันธ์ของตัวหมากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมัน วุ่นวายและสับสนก่อนอย่างเงี้ยเราเดินม้ามาไล่เรือก่อนมันเป็นจุดคีย์หลักเลยนะทำให้เรือเขาแบบต้องขยับหนีแต่ทีแรกพอขยับหนีแต่ทีแรกเราตีตีตีต่อเนี่ยพอความสัมพันธ์ของหมากเขาไม่เชื่อมโยงกันเนี่ยพอเราตีชุดใหญ่ไปเนี่ย มันมักจะ ปิดงานได้นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูแล้วกันลองเอาไปเรียนรู้กันดูผมว่าเทคนิคแบบเดินสไตล์งูรัดเขียดเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ในแม่ไม้หมากรุกอีก แบบหนึ่งแต่หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันต้องใช้พลังและใช้ จินตนาการค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับไว้ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ
ส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ